กศนเพื่อทุกคน หวังให้ปวงชน ทุกคนมีการศึกษา ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้มีปัญญา ให้มีวิชา นำมาพัฒนาชาติไทย ความรู้คือแสงทองนำทางหวังที่เลือนลางย่อมมีลู่ทางสดใส ศักดิ์ศรี ได้รับคือความภูมิใจ หนทางของไทย ก้าวไปพร้อมกันทุก
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน รายการก้าวไกลกับกศน.ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังเหมือนเดิม เช่นเดิมทุกครั้งนะคะ รายการนี้เป็นรายการวิทยุเพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยของสถาบันกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งผลิตเพื่อให้สาระความรู้และความบันเทิงแก่ท่านผู้ฟังนะคะ สำหรับรายการในวันนี้นะคะดิฉันนางสาวฉันทรักษ์ศรีผาครูชำนาญการพิเศษสถาบันกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นผู้ดำเนินรายการ และจะได้นำเสนอข้อมูลสาระความรู้เรื่อง ใช้ช้อนกลางและล้างมือป้องกันโรคได้ เพื่อมานำเสนอแก่ผู้ฟังในวันนี้นะคะสำหรับตอนนี้พักรับฟังเพลงเพราะๆกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
เว้ากันซุมื้อจนรู้สึกดีก็บ่มีอิหยังเปลี่ยนไป จากมื้อนั้นที่เธอเข้ามาอยู่ในใจ เป็นเวลาสิฮอดปี ความฮักที่มีในใจ ก็เริ่มสิหลายแล้วตอนนี้ แต่เธอยังมีท่าทีบ่อยากชัดเจน บ่กล้าเปิดโตไปใส่นำกันก็ย้านคนเห็นเธอคือเป็นจั่งซี้ ตั๋วกันไปมือมือสันติพอให้เฮาดีใจ ก็เฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดโตเป็นคนของใจ ก็เฮาแค่คนคุย เขาพอคนคุยไหม ถูกใจเขาก็เทเฮาไป เขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย บ่กล้าเปิดโตไปใส่น้ำกันก็ย้านคนเห็นเธอคือเป็นจังซี่ ตัวกันไปมือมือสันติพอให้เฮาดีใจ ก็เฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดโตเป็นคน ของใจ ก็เฮาแค่คนคุย เขาพอคนคุยไหม ถูกใจเขาก็เทเฮาไป เขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย บ่กล้าเปิดโตไปใส่น้ำกันก็ย้านคนเห็นเธอคือเป็นจังซี่ ตัวกันไปมือมือสันติพอให้เฮาดีใจ ก็เฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดโตเป็นคน ของใจ ก็เฮาแค่ คนคุย เขาพอคนคุยไหม ถือใจเขาก็แท้เฮาไป เขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย เขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่คบบ่ได้ได้แค่คุย
ค่ะ หลังจากฟังเพลงเพราะๆจบลงแล้วนะคะ ช่วงนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องใช้ช้อนกลางและล้างมือป้องกันโรคได้กันนะคะ ช่วงนี้นะคะ ท่านผู้ฟังก็จะพบว่ามีโรคติดต่อระบาดน่ากลัวมากนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ดังนั้นตัวดิฉันในฐานะครูผู้สอน จึงได้รวบรวมองค์ความรู้จากหนังสือ ตำราและเว็บไซต์ต่างๆ ที่มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการใช้ช้อนกลางและล้างมือป้องกันโรคได้ มาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ทำไมต้องล้างมือ คำถามนี้ท่านผู้ฟังหลายท่านอาจจะสงสัยนะคะ แต่ท่านผู้ฟังคะ อย่าลืมนะคะว่าช่วงเวลาวันหนึ่งๆมือของเรานะคะทำกิจกรรมต่างๆมากมาย อาจจะเป็นสาเหตุทำให้มือสกปรกและเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคได้ ไม่ว่าจะเป็นการหยิบจับสิ่งของต่างๆ การประกอบอาชีพ เช่นการทำนา ทำไร่ หรือแม้กระทั่งการทำความสะอาดบ้านนะคะ ดังนั้นมือของเราจึงสามารถนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของคนเราได้นะคะ แล้วท่านผู้ฟังทราบไหมคะว่ามือของเรานำเชื้อโรคอะไรเข้าสู่ร่างกายของเราได้บ้างนะคะ ท่านผู้ฟังอาจจะคาดไม่ถึงนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ มือของเราสามารถนำพยาธิต่างๆเข้าสู่ร่างกายของเราได้ เป็นยังไงคะ ก็พยาธิต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่อาจจะอยู่ในร่างกายของสัตว์ทุกชนิด และเมื่อสัตว์นั้นๆเนี่ยถ่ายอุจจาระมาไข่พยาธิก็จะปนออกมาด้วย ถ้าสมมติว่าเรามือเราไปสัมผัส ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ หรือแม้กระทั่งสัมผัสในการที่เราไปทำนาทำไร่โดยการหว่านปุ๋ย แล้วเราไม่ได้ล้างมือ หรือการสัมผัสด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะคะ เมื่อมือเรานั้น เมื่อเราไม่ได้ล้างมือนั้น แล้วเราไปสัมผัสกับอาหาร อาหารนั้นก็จะถูกปนเปื้อน และติดต่อไปยังผู้ที่กินอาหารได้ หรือถ้าผู้นั้นใช้มือหยิบจับอาหารเข้าปากเลยนะคะ ก็จะได้รับไข่พยาธิเข้าไปในร่างกายโดยตรงเลยนะคะ สอง แบคทีเรียนะคะ แบคทีเรียชนิดนี้พบที่ไหนคะ ก็จะพบที่บริเวณแผลแผลต่างๆในร่างกายของเรานะคะ พบที่ฝีที่หนองตามจมูก ตามสิ่งสกปรกนะคะ ในพื้นพื้นต่างๆ หรือดินหรือแม้กระทั่งดินนะคะ หากมือเรานะคะ ไปหยิบจับหรือไปสัมผัส รวมทั้งไปแคะจมูก และติดกับมือมา และหากเราใช้มือนั้นนะคะ ไปสัมผัสอาหาร ก็เช่นเดิมละค่ะ ก็อาจจะทำให้เกิดการปนเปื้อนเข้าสู่อาหาร แล้วก็ถ้าเรานำอาหารนั้นรับประทานก็จะเข้าสู่ในร่างกายของเราได้เช่นกันนะคะ สาม เชื้อโรคอื่นๆนะคะ บรรดาเชื้อโรคอื่นๆนะคะ ที่สามารถปนเปื้อนเข้า เข้าสู่มือโดยการสัมผัส นะคะ ก็จะมีอาจจะแบบเป็นเชื้อโรคที่เกิดจากอุจจาระนะคะ ซึ่งเป็นเชื้อโรคที่สามารถแพร่กระจายได้นะคะ ก็เช่นเชื้ออหิวาตกโรค ไข้ไทฟอยด์ เมื่อมือเราไปสัมผัส อาจทำให้เชื้อโรคปนเปื้อนสู่อาหาร เกิดการระบาดของโรคสู่ผู้อื่นได้นะคะ ดังนั้นนะคะ วิธีป้องกันโรคต่างๆ ด้วยวิธีการหนึ่งที่เราสามารถทำเองได้โดยไม่เสียเงินเลยนะคะ ก็คือการล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง ก่อนหยิบจับอาหาร หรือหลังจากหยิบจับสิ่งสกปรกต่างๆนะคะ ซึ่งในการล้างมือนั้นนะคะ เพื่อให้แบบมือสะอาดจริงๆนะคะ ก็ เราอาจจะมีวิธีการขั้นตอนที่สามารถให้เรามั่นใจได้ว่าเราล้างมือแล้วสะอาดจริงๆ ซึ่งมีอยู่เจ็ดขั้นตอนที่จะนำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้นะคะ ก็คือหลังจากที่เราใช้ห้องน้ำห้องส้วม หรือหลังจากที่เราเข้าใจว่ามือเราสัมผัสสิ่งสกปรกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเตรียมปรุงอาหารหรือก่อนกินอาหารนะคะ เราจะต้องล้างมือด้วยน้ำและสบู่ทุกครั้งนะคะ ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง เราจะต้องใช้ฝ่ามือถูกันนะคะ สอง ฝ่ามือจะต้องถูทั้งหลังมือและ ถูไปที่ซอกนิ้วมือให้สะอาดนะคะ สาม นะคะ ฝ่ามือก็ต้องมาถูถูกันที่ฝ่ามือนะคะ นอกจากถูถูหลังมือแล้วก็ถูที่ฝ่ามือ แล้วก็ถูซอกนิ้วมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ สี่ นะคะ แล้วก็ใช้หลังนิ้วนะคะ ถูฝ่ามืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ห้า นะคะ ใช้นิ้วหัวแม่มือคลึงไปที่ฝ่ามือโดยรอบนะคะ หก นะคะ ใช้ปลายนิ้วหัวแม่มือถูด้านขวางของฝ่ามือทั้งสองข้างนะคะ เจ็ด นะคะ ใช้ปลายนิ้วมือหัวแม่มือนะคะ ถูขวางฝ่ามือสลับกันไปมานะคะ อย่างนี้เราก็จะมั่นใจว่าการล้างมือของเราสะอาดนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ท่านผู้ฟังเห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าการล้างมือให้ถูกสุขลักษณะเป็นเรื่องที่ทำง่ายๆนะคะ แล้วก็สามารถป้องกันโรคให้แก่ตนเองและผู้อื่นได้นะคะ เอาละค่ะ ช่วงนี้พักฟังเพลงกันอีกสักเพลงหนึ่งนะคะ แล้วก็มีคำถามนะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ ลองตอบในใจกันนะคะว่าทำไมเราจะต้องใช้ช้อนกลางนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบคำตอบกันในช่วงหน้าค่ะ
บ่ได้มาคนเดียวมื้อนี้มาเที่ยวมาเที่ยวกับหมู่ มีแต่หมู่กับหมู่มากันเป็นคู่คู่โอ้ยเนาะสู้ก็ได้ บ่ได้คิดอิจฉาบอกได้เลยว่าสบายสบายเพียงแต่เห็นใจหมู่ตาหรือตนเอาให้อ้อยเนาะ อยากโสดละสิตาย สายตาสอนแล่นจากโต๊ะข้างๆโยนหินถามทาง ว่ายังว่างอยู่บ่ ว่างครับโสดครับจีบได้ครับแฟนผมบ่มี ผู้หญิงเต็มโต๊ะอยู่นี่มีแต่แฟนหมู่ ว่างครับ โสดครับจีบโลดครับผมบ่มีคู่ อย่ากีดกันเฮาเด้อหมู่ อย่าอิจฉาเฮาเด้อหมู่โอ้ยเนาะ บ่ได้มาคนเดียวแต่กลับคนเดียวทุกคืนทุกคืน ทั้งมือบ้านกาเปียวยามเดึกเดึกดื่นดื่นอ้อยเนาะหมู่ก็ได้ ได้เปิดหูเปิดตาบอกได้เลยว่ามักหลายมักหลายบ่ต้องห่วงเด้อหมู่กลับผู้เดียวก็ได้อ้อยเนาะ เป็นโสดละสบาย สายตาสอนแล่นจากโต๊ะข้างๆโยนหินถามทาง ว่ายังว่างอยู่บ่ ว่างครับ โสดครับจีบได้ครับแฟนผมบ่มี ผู้หญิงเต็มโต๊ะอยู่นี่มีแต่แฟนหมู่ ว่างครับ โสดครับจีบโลดครับผมบ่มีคู่ อย่ากีดกันเฮาเด้อหมู่ อย่าอิจฉาเฮาเด้อหมู่โอ้ยเนาะ ว่างครับ โสดครับจีบได้ครับแฟนผมบ่มี ผู้หญิงเต็มโต๊ะอยู่นี่มีแต่แฟนหมู่ ว่างครับ โสดครับจีบโลดครับผมบ่มีคู่ อย่ากีดกันเฮาเด้อหมู่ อย่าอิจฉาเฮาเด้อหมู่โอ้ยเนาะ ชาชาดาชาดาชา โอ้ยเนาะ
ค่ะสำหรับคำถามที่ค้างไว้นะคะว่าทำไมเราต้องใช้ช้อนกลางนะคะอ่าเรามารู้คำตอบด้วยกันเลยนะคะ จากการสำรวจสภาวะอาหารและโภชนาการของประเทศไทยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะพบว่ามีการใช้ช้อนกลางอย่างถูกต้องนะคะเพียงร้อยละ สี่สิบสามจุดสี่ เท่านั้นนะคะและในปัจจุบันนะคะก็พบว่ายังมีการใช้ช้อนกลางไม่ถึงร้อยละ สี่สิบ นะคะซึ่งในปัจจุบันนะคะก็ จากการไปสำรวจร้านอาหารก็พบว่านะคะร้านอาหารเนี่ยและผู้บริโภคละเลยการใช้ช้อนกลางตักอาหารมีสาเหตุมาจากการขาดความรู้การไม่คุ้นเคยในการใช้ช้อนกลางเพราะหลายคนนะคะกลัวว่าการใช้ช้อนกลางกับเพื่อนฝูงทำให้ขาดความสนิทสนมกันนะคะเพราะว่าการกินอาหารร่วมกันเนี่ยก็คงไม่ติดโรคกันง่ายๆนะคะซึ่งเป็นความเข้าใจผิดนะคะ เพราะว่าถ้าหากเราไม่ใช้ช้อนกลางนะคะโรคที่สามารถติดต่อกันทางน้ำลายได้พวกเราหลายคนก็จะมีโอกาสเสี่ยงนะคะสำหรับเชื้อโรคต่างๆที่ติดต่อกันผ่านทางน้ำลายนะคะเช่นโรคคอตีบวัณโรคโปลิโอคางทูมไวรัสตับอักเสบบี ไข้หวัดใหญ่ รวมทั้งเสี่ยงกับโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสที่พบในน้ำลายอื่นๆนะคะ ซึ่งเป็นโรคที่ติดต่อผ่านทางอาหารและใช้น้ำเป็นสื่อเช่นไวรัสตับอักเสบชนิด เอ และโรคโควิด สองพันสิบเก้า ในปัจจุบันนี้นะคะ ดังนั้นนะคะเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคที่อาจปนเปื้อนมากับน้ำลายของผู้อื่น และผู้ที่กินอาหารร่วมกันจึงควรใช้ช้อนกลางตักแบ่งอาหาร จากสำรับกับข้าวมาใส่จานของตนเองเพราะช้อนกลางก็คือกำแพงกั้นของเชื้อโรคนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็จะสามารถกล่าวได้ว่าช้อนกลางก็คือช้อนที่อยู่บนอาหารแต่ละจานหรือแต่ละถ้วยและผู้ที่กินอาหารใช้ช้อนกลางตักอาหารที่กินไว้ในภาชนะของตนเองก่อนไม่ใช่นำช้อนกลางตักอาหารใส่ปากของตนเองนะคะ ช้อนกลางนี่เปรียบเสมือนกำแพงกั้นเชื้อโรคเป็นยังไงก็คือช้อนกลางเนี่ยป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะคะ และช้อนกลางก็ยังช่วยลดการปนเปื้อนเชื้อโรคจากน้ำลายสู่อาหาร ทำให้อาหารบูดเน่าเสียได้ช้าลงหรืออาจไม่บูดไม่เน่าไม่เสียเลยก็ได้นะคะถ้าเวลาผ่านไปไม่นานเท่าไหร่นะคะนอกจากนี้นะคะช้อนกลางยังช่วยลดความรังเกียจในการใช้อุปกรณ์ร่วมกันด้วยซึ่งถือว่าเป็นมารยาททางสังคมที่ดีอีกด้วยนะคะ การใช้ช้อนกลางให้ถูกสุขลักษณะนิสัยนะคะก็มีวิธีการใช้นะคะก็คือเพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่คุ้นเคยในการใช้ช้อนกลางนะคะวันนี้ก็จะมีข้อแนะนำในการใช้ช้อนกลางดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะเตรียมช้อนกลางหรืออุปกรณ์ที่เหมาะสมกับชนิดของอาหารให้ครบตามชนิดของอาหารที่เราจะกินอย่างน้อยหนึ่งคันต่ออาหารหนึ่งชนิดนะคะสอง ใช้ช้อนกลางที่เตรียมไว้ตักอาหารใส่สำรับที่อยู่ในจานกับข้าวนะคะแล้วตักอาหารนั้นมาใส่จานหรือข้าวหรือถ้วยแบ่งของตนเองนะคะและข้อสามนะคะเป็นข้อห้ามเลยนะคะห้ามใช้ช้อนกลางตักอาหารใส่ปากของตนเองโดยตรงนะคะเพราะว่าก็จะถือว่าไม่ใช่ช้อนกลางแล้วนะคะ ค่ะสำหรับรูปแบบและประเภทช้อนกลางนะคะช้อนกลางควรมีด้ามยาวที่เหมาะสม พ้นขอบภาชนะหยิบจับสะดวกใช้งานได้สะดวกตามประเภทชนิดอาหารนะคะซึ่งลักษณะที่ดีของของช้อนกลางนะคะช้อนกลางที่ดีที่จะนำมาใช้เป็นช้อนกลางนะคะควรจะมีลักษณะดังนี้ก็คือหนึ่งนะคะช้อนกลางจะต้องทำด้วยวัสดุที่คงทนแข็งแรงไม่แตกหักได้เช่นสแตนเลสนะคะสองต้องทำด้วยวัสดุที่ไม่เป็นพิษไม่ก่อให้เกิดพิษหรือมีสีเคลือบหลุดออกมาได้ง่ายๆนะคะ สาม รูปทรงและรูปแบบนะคะรูปทรงและรูปแบบควรจะเป็นรูปทรงรูปแบบที่สามารถทำสะอาดได้ง่ายนะคะไม่มีซอกมุมที่จะทำความสะอาดได้ยากนะคะและบริเวณด้ามจับจะต้องไม่มีโอกาสสัมผัสกับอาหารได้ง่ายนะคะ ดังนั้นนะคะจะเห็นได้ว่าการล้างมือและการใช้ช้อนกลางเป็นสุขนิสัยส่วนบุคคลที่ปฏิบัติได้แล้วนอกจากจะส่งผลต่อสุขภาพของตนเองแล้วนะคะยังส่งผลต่อสุขภาพของคนใกล้ชิดได้อีกด้วยนะคะ ค่ะเราหันมาใช้ช้อนกลางในการกินอาหารทุกครั้งและล้างมือเพื่อรักษาสุขภาพที่ดีกันเถอะค่ะ ขอบคุณที่มาจากนิตยสารหมอชาวบ้านเล่มที่สามสองสอง คอลัมน์บทความพิเศษนักเขียนหมอชาวบ้าน คมธนนท์สุขอัจจะสกุลขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการในวันนี้ก็หมดลงแล้วพบกันใหม่นะคะกับรายการก้าวไกลกับกศนในครั้งหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กศนกศน นั้นเป็นชื่อย่อกรมการศึกษานอกโรงเรียน เพื่อบริการมวลประชาพัฒนาอ่านเขียนให้มีโอกาสได้เรียนทัดเทียมโดยทั่วหน้ากัน กศนช่วยเป็นพลัง สอนให้ทุกอย่างทั้งทางอาชีพและสายสามัญ อยากเรียนแขนงใด ศึกษาได้ตามใจใฝ่ฝัน ทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกัน ไม่แบ่งชนชั้นด้านการศึก